หัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรมเถิดนาถ้าพี่พลั้งไป
ครับตอนนี้เราก็ใส่ท่อคาบูเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนเราก็จะมาลองฟังเสียงกันว่าเสียงจะเป็นแบบไหนจะดีไหมหรือว่าจะเออแบบผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเออผมก็ จะลองให้ดูนะทุกคนว่าเออเราก็จะลองให้ดูครับ มามาดูกันเลย มาครับ ไอ้เหี้ยขาสั่นไอ้สัตว์ แป๊บนึงนะทุกคนผมขอใส่ถุงมือกันมันร้อน อุ่นกันอยู่นั่นเลยวันเนี้ย เดี๋ยวผมจะเบิ้ลให้ดูก่อนนะครับทุกคนว่า จะโหดแค่ไหนนี่มัน ผ่าตะแกรงนะครับทุกคนไม่มีแป๊บนะครับแป๊บมีหน่อยเดียว ครับเดี๋ยวผมจะออกตัวให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงครับทุกคน ทุกคนแรงจัดอะโคตรแรงกันทุกคนเออ ถอยรถมาแป๊บนึงครับ ครับ ครับมันก็จะประมาณนี้นะทุกคนมันก็เออ มันผ่าตะแกรงมามันก็ไม่ได้ดังอะไรมากมายครับผมมันก็ พอจะได้นะครับผมขี่ปกติครับขี่ดีขี่ดีนะครับทุกคนผ่าตะแกรงนะครับ ดันโลก็ สมควรใช้นะครับ ท่อผ่าตะแกรงนะครับแต่แป๊บผมว่ามันก็ มันดังเออแต่ผมว่ารถมันไม่วิ่งอ่ะมันดังแต่ท่อล้อไม่วิ่งอ่ะเออ ผมว่าท่อตรงนี้ดีนะครับเพชรอู่หลังบ้านนะครับผมใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ เพชรอู่หลังบ้าน ครับผม ครับก็ลองถ้าใครชอบคลิปนี้ผม ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับทุกคน และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของเอ็มขี้ราดน่องครับ สำหรับวันนี้เราก็ไปกันก่อนครับทุกคน